อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ นกใช่ไหม5ต้นนะครับของโตคัดให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูก่อน นะครับของคุณนกนะครับนี่5ต้นนะครับชฎาเพชร5ต้น นะครับของโตคัดให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับก็มี5ต้นนี้ใครจะเอานี่มี5ต้นนี้5ต้นสุดท้ายนะครับนี่5ต้นสุดท้าย5ต้นพัน ค่าส่ง100นะใครจะรับทักมาได้เลย5ต้นสุดท้ายแล้วนะแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าชฎาเพชรเอาขึ้นใส่กระถางใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ไปดูของพี่ทองนะครับของพี่ทองไซส์กระถาง80เซนเป็น ยักษ์ซาอุนะครับของพี่ทอง นะครับตัวนี้พี่ทองรับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาทางแพ็คก่อนแพ็คยังไงมันใหญ่จริง <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยแพ็คไงนะครับเดี๋ยวน่าจะเอาห่อ bubble ก่อนนะครับห่อ bubble แล้วก็หากล่องใส่หรือถ้ากล่องไม่มีก็ต้องไปแต่ bubble อ่ะต้องไปแต่ bubble เพราะว่ามันใหญ่มากจริงใหญ่มากจริงนะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงพอดีโทรมาครับสวัสดีครับ ต่อนะครับของพี่ทองนะครับเนี่ยดึงขึ้นมาละดึงขึ้นมาหน่อยแล้วสางรากละสางราก แล้วครับเพราะว่าต้องสางรากก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็สวยมากต้นเนี้ย ขายให้พี่ทอง 8,000 นะครับพี่ทองก็ขอบคุณพี่ทองมากๆเลยครับไม่เคยต่อราคาอะไรบางโตเลยคือ พอบางโตจะใช้เงินอะไรพี่ทองเขาจะช่วยซื้ออย่างนี้ตลอดนะครับก็ไม่ต่อราคาไม่อะไรก็ขอบคุณจริงๆครับคือพี่ทองเขาจะดูต้นใหญ่ๆสวยๆไปนะครับนี่ ก็พี่ทองรับซื้อไป 8,000 นะครับโอ้แต่ดอกสวยจริงดอกใหญ่เพราะว่ามันกินปุ๋ยขี้ไก่กินอะไรสมบูรณ์แล้วดูสีดิ สวยมากครับสวยมากนะครับเนี่ยกำลังให้ดอกเต็มต้นเลยนะครับเต็มต้นเลยอันนี้พี่ทองเอาไปก็ลงปลูกแล้วดอกมันจะมาอย่างนี้เลยนะจะพยายามแพ็คและส่งให้เร็วที่สุดเดี๋ยวยังไม่รู้เลยพรุ่งนี้จะแพ็คยังไงถ้ามันแพ็คแล้วไปส่งมีปัญหาเดี๋ยวบางโตน่าจะขับรถไปส่งเองเพราะว่าตอนนี้นี่เมเพชก็เริ่มบ่นว่า ของต้นไม้ใหญ่เรามันส่งแล้วมันใหญ่ oversize ตลอด นะครับขนส่งก็เริ่มบ่นตอนไปรษณีย์ไม่รับนะไปรษณีย์ไม่รับเพื่อนเนี้ยไปรษณีย์ไม่รับ นะครับส่งก็จะถ้าจะรับก็คือรับเป็นโลจิสติก แล้วก็พอโลจิสติกนานมากแล้วบางทีเขาไม่ไปส่งให้ถึงบ้านด้วย นะครับแต่นี่เมเพชส่งแต่ว่าตอนนี้เริ่มบ่นเริ่มตั้งแต่เนี่ยพอส่งอนาคอนด้าทีไรเริ่มมีปัญหาแล้วพอต้อง oversize แต่เราก็จ่ายตังค์เขานะแต่เขาคือแบบมันเหมือนกับว่ามันเกะกะมันยาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวก็ดูอีกทีว่าจะแพ็คไงถ้าเขายังจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวบางตัวก็ยกขึ้นรถไปส่งเอง งั้นเดี๋ยวดูอีกทีนะเพราะไม้ใหญ่พวกนี้บางตัวจะไปส่งเองไม่ได้ให้น้องไปส่งเพราะนั้นมันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่แพ็คก่อนนะครับแพ็คก่อนนะครับนี่ก็แต่ของพี่ทองอยู่แค่นี้เองอยู่กรุงเทพนี่เองก็ไม่น่าจะก็คือวันหนึ่งก็ถึงนะครับวันหนึ่งแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็ไม้มันสมบูรณ์มากด้วยเนี่ยฟังเสียงนะ ถ้าเต็มแตงโมก็แน่นๆเลยครับเนี่ยนะครับนี่ก็เริ่มสางรากละสางรากออกเพื่อว่า เดี๋ยวจะค่อยดึงขึ้นมาทีเดียวนะครับนี่ 8,000 8,000 ขอค่าส่งต้นนี้ ขอค่าส่งไว้300นะครับก็พี่ทองก็รับไปนะครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งสวยๆนะเนี่ย มีลูกค้าบางตัวลงขายเนี่ยบางตัวลงในกลุ่มคนในกลุ่มบอกว่าเหมือนระฆังทองของสวน NSD เลย เขาก็ถามบางตัวว่า ตั้งราคาไว้เท่าไหร่บางตัวบอกว่าต้นเนี้ยบางตัวขอ 10,000นะครับเขาบอกว่าสัก 8-9,000 น่าจะขายได้ถ้าใครเอาตอนเนี้ยก็คือเนี่ย8,000 บางตัวก็ขาย 8,000 บางตัวก็ขายเหมือนระฆังทองมากเลยสวน NSD เหมือนมากเหมือนเขาบอกว่าเหมือนมากเนี่ย นะครับเนี่ย นะครับแต่ของ NSD เขาของสวนเขาแบบราคาคนละราคานี่คือเพชรหน้าวังนะนี่คือเพชรหน้าวัง ไม่ได้พ่นสีไม่ได้อะไรนะนี่คือสีของโขดเลยนะครับสวยมากเนี่ยบางตัวขอแค่ 8,000 บางตัวขอแค่ 8,000 อยู่ในกระถางเมตรนะ เนี่ย สวยมากกิ่งก้านทรงนี้รอดอกนะเนี่ยมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วมันทิ้งใบไปรอบนึงครับรอดอกเนี่ย ก็ดีเหมือนกันไม่เห็นใบนี่คือจะได้เห็นโครงสร้างเลยเนี่ย บางตัวก็ บางตัวก็ไปดูรูปเก่าๆระฆังทอง NSD ของระฆังทองก็จะทรงนี้ทรงแบบนี้แล้วก็มีทรงนี้เนี่ย อันนี้คือเพชรหน้าวังทั้งหมดนะบางตัวเลยได้ความรู้มาอย่างหนึ่งคือ มันเป็นต้นตั้งแม่ของ ยังไงเพชรหน้าวังก็เป็นไม้ตั้งแม่จริงๆเพราะเพชรหน้าวังมันเป็นไม้ original ดั้งเดิมมาจากนู่นเลย นะครับเนี่ย นี่ก็สวยเนี่ยนี่ขอ 8,000 สวยมาก ต้นนี้ขอ 9,000 อันนี้ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่มากด้วยแล้วสีนี่ดูดิสีทองเลยนะครับเดี๋ยวปิดไฟเลยก็ได้เนี่ยนี่อันนี้คือบางโตใช้ไฟนะ เอาอันนี้คือใช้แค่ไฟแฟลชดูดิ นี่แฟลชของโทรศัพท์นะเนี่ย สีทองอย่างนี้เลยเหมือนเอาทองก้อนไปวางเลยอันเนี้ยเอาไปตั้งชื่อให้เป็นระฆังทองก็ได้เนี่ย นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ก็คือเนี่ยคือเพชรหน้าวังนี่คือเพชรหน้าวังนะไม่ใช่ระฆังทองนะครับ เนี่ยดูดิสวยมากนะครับเนี่ยสวยมากเนี่ยต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยเนี่ยมันโตขอไว้ 8,000 เนี่ยสวยมาก เห็นตอนกลางคืนก็สวยเห็นตอนกลางวันก็สวยไปวางหน้าบ้านเป็นสง่าราศีใครที่พอจะมีสตุ้งสตางค์จะเลี้ยงต้นไม้แล้วก็เพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีไม่ได้เลี้ยงแบบเล่นๆสนุกสนานเลี้ยงเอาโชคอ่ะเลี้ยงเอาความเฮงอ่ะ เลี้ยงเอาฮวงจุ้ยอ่ะ จะเอาไปนี่ใครที่มีสตุ้งสตังค์ที่พร้อมที่จะแบบเนี่ยเอาไปดูแลต่อแล้วดูแลไม่ยากเนี่ยเครื่องปลูกมีแค่กาบมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นี่เห็นป่ะเนี่ยบางตัวไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะเนี่ยมีแค่กาบมะพร้าวสับเล็กกับปุ๋ยขี้ไก่แค่นั้นเอง ใช้แค่นี้ไม้สวย นะครับมีกาบมะพร้าวสับเล็ก มีอะไรที่บางตัวผสมมาในเครื่องปลูกอันนี้คือบางตัวไม่ได้ผสมเพราะว่ามันที่สถานที่เราน้อยเราก็ผสมอะไรเยอะไม่ได้นะครับก็เนี่ย ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กกับปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีปุ๋ยขี้ไก่ แค่นั้นเองอันนี้ทำรากรอบใหม่นะครับเนี่ย ทำรากรอบใหม่อยู่ยังไม่เปิดโขดนะครับเนี่ยก็มีต้นนะกับต้นมันสวยหลายต้นอ่ะมันสวยหลายต้นเนี่ย นี่หน้าวางตัวเก่าๆนี่กระถางเบสเหมือนกันแต่ขวดใหญ่มากเนี่ย ขวดใหญ่เลยใหญ่จัดเลย อันนี้ถ้าไปส่งก็ต้องส่งแบบ ส่งใหญ่อะเนี่ยดูดิขวดใหญ่มากต้นใหญ่ นะครับอันนี้ก็เป็นมงกุฎราชัน นี่ขอ30,000ต้นนี้อยู่ในกระถาง10 ปีมังกรทอง นะครับท่านใดสนใจทักมาอันนี้ขอ 8,000 อ่ะยังไม่มีใครสั่งไม้เล็กเลยช่วยบางโตซื้อหน่อยนะครับเนี่ยใช้กระถาง6 นิ้วเนี่ย8 ต้น500ส่งฟรีส่งฟรีมันซะเลยง่ายดีไม้ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกนะ8 ต้น500ส่งฟรี5 ต้น400นะก็ส่งฟรีครับไม้ไซส์11 นิ้วก็มีต้นละ300ต้นละ300ค่าส่ง80เนี่ยดูดิสวย เนี่ย สวยๆเลยนะครับก็อันนี้ไม้กระถางจานนะครับก็ต้นละ400นะครับขอค่าส่งก็80เหมือนกันนะครับ4 5 20 5 ต้น 2,000 5 ต้น 2,000 ขอค่าส่งสัก100ก็พอค่าส่งมัน200กว่าบาทนะ ขอค่าส่งสัก100เนี่ยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกไปเลยเนี่ยเอาใครจะเอาให้บางโตคัดให้บางโตส่งฟรีให้ด้วยอ่ะถ้าให้บางโตคัดให้อ่ะมา บางโตส่งฟรีให้ด้วยเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็มีอันนี้เนี่ย มี5 ต้นนี้เนี่ย5 ต้นนี้1,500มาใครจะเอาเนี่ยบางโตส่งฟรีด้วยง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยเนี่ย5 ต้นนี้ใครจะเอาบางโตส่งฟรีให้ด้วยง่ายๆเลย นะครับอันนี้ก็3 ต้น1,000ค่าส่ง100อันนี้ลดไม่ไหวแล้วจริงๆแต่ใครสั่ง6 ต้นบางโตก็ขอค่าส่ง100อันนี้คือใหญ่จริงใหญ่โหดๆเลยนะครับใครเห็นตอนถอนวันนี้ก็จะมีลูกค้าได้รับต้นไม้ไซส์นี้แล้วแหละนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันใหญ่จริง มันใหญ่จริงนะครับแล้วก็นี่ต้นละ1,000ไปไหนแล้วล่ะ นี่ต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100นี่นะครับของพี่ศักดิ์มองถามไว้เนาะนี่ต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100นี่ต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100ต้นละ1,000ค่าส่งต้นละ100ใครชอบก็ทักมา ต้นนี้มันขายไม่ได้นะเพราะมันเป็นรูตรงนี้ นะครับก็อยากขายแหละ แต่ว่ามันเป็นรูไม้มันมีตำหนิมันโตเก็บไว้เองนะครับและอันนี้เป็นโพไซดอนขาย 2,000 อันนี้ก็เป็นตอญี่ปุ่นดำๆทรงใหญ่ๆสวยๆเลยล่าสวยๆขาย 2,000 ค่าส่งก็200ค่าส่งก็100อ่ะขอ100อันนี้ก็ขอ1,000ค่าส่ง100โอ้อันนี้มันใหญ่มากนะครับขายเถอะนะขายไปเลยนะครับใครจะเอาก็เอานะครับอันนี้ขอ1,500ต้นนี้ ขอ1,500เอียวเอียงอย่างนี้นะครับสวยใหญ่ อลังการเลยแหละนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้ นะครับอันนี้ก็ไม้ใหญ่มีเยอะไม้ใหญ่มีเยอะใครชอบไม้ใหญ่ก็ทักมานะครับสวยๆใหญ่ๆเนี่ยครับเนี่ย รอดอกเนี่ยไม้มันโตคือ มันช้าตรงรอดอกเนี่ยแหละถ้าอัดปุ๋ยเคมีเร่งดอกมันก็มาแหละ แต่ว่ามันจะสวยแป๊บเดียวไงนี่ดอกบานแล้วเห็นไหมนี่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  โอ้ยเลยแน่น นี่สวยไหมนี่ นี่สวยมากสวยมากนี่อันที่สีเดียวนะรู้สึกว่าต้นนี้จะมีสีนี้สีเดียวแล้วก็สวยมากด้วย คล้ายๆใยไหมอะแต่ว่าใยไหมมันซ้อนสองนะซ้อนสองแต่อันนี้มันชั้นเดียวแล้วก็ดูดอกมันบานใหญ่ โอ้ยบานแล้วบานแล้วเมื่อวานเร่งเร่งให้มันบานวันนี้บานแฉ่งเลยเนี่ย สวยมากสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าแป๊บหนึ่ง คือใครส่งไลน์มา แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อน้องบีมส่งไลน์มานะครับ เนี่ย สวยใหญ่กระถาง6 ปี๊บเนี่ยนี่โป่งโขดไว้นะนี่โขดจริงนี่เยอะไม้ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่จริงนี่โป่งโขดเพื่อว่าจะเร่งให้ดอกมาเร็วๆแล้วเพราะว่าเปิดโขดมากๆเนี่ยไม้มันร้อนบางทีมันทิ้งนะครับก็ต้องโปะโขดเนี่ยเริ่มโปะโขดเพราะว่ามันร้อนตรงนี้ร้อนจริงร้อนแบบร้อนจริงๆนะร้อนแรงอ่ะแล้วเพราะเนี่ยมันอยู่ติดถนนอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนกลางวันนี่ ควันรถอ่ะคาร์บอนมอนอกไซด์นี่เราจะเห็นเลยเป็นหมอกเข้ามาเลยในร้านเพราะนั้นร้อนแรงเลยอ่ะ เพราะนั้นนี่ต้องโปะโขดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเนี่ยต้องโปะโขดไม่งั้นนี่ ไม้แบบดอกไม่มา ใบร่วงหมดเพราะมันร้อนร้อนมากเพราะว่าไม้พวกเนี้ย มันเนี่ยมันโขดมันเคยมันไม่เคยถูกยกเนี่ยมันถูกยกมาแค่นี้เอง นะครับเนี่ยอันนี้คืออยู่ในดินทั้งหมดเลยเนี่ยจะเห็นเลยนะครับมีความแตกต่างพอบางตอมาขึ้นเนี่ยบางตอยกขึ้นเลยเนี่ยยกขึ้นครึ่งต้นไงเพราะมันยังไม้บางต้นมันยังปรับตัวไม่ค่อยได้มันเพิ่งเข้าฝนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ในดินทั้งนั้นเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย ข้างบนคือยกแค่นี้ข้างบนยกแค่นี้ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นป่ะอยู่ในดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเลยนะครับเห็นเลยนะครับเนี่ยอยู่ในดินเนี่ยคืออยู่ในดินทั้งหมดเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยอยู่เนี่ยเพิ่งมาโชว์ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวน้องๆเขาจะจัดต้นไม้จัดอะไรกันละนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนก็วันนี้มีส่งแค่นั้นแหละนะครับเนี่ย ไซส์กระถางปี๊บนี่ใหญ่จริงสวยจริงนะครับเนี่ยชุดที่4ใหญ่มากดูในคลิปได้เลยใหญ่ถอนมาแล้วใหญ่มากนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันนะครับบางโตก็ไม่นั่นน่ะชฎาเพชรเหลือชุดสุดท้ายละใหญ่สวยหมดละ ก็มีต้นกระถางปี๊บอะไรก็ว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ